เรามีกิจกรรมตารางล่วงหน้าเนี่ยสองถึงสามเดือนเลยก็จะมีงานภูมิภาคอยู่ซึ่งบริษัทจะเป็นเจ้าภาพบริษัทรับผิดชอบภาระทุกอย่างครับคือไม่ใช่แค่จัดแต่จัดแบบถึงด้วยนะครับแล้วก็เราเก่งเรื่องของการดูแลการทำงานผู้นำมากๆ
ถ้าผมเข้ามาตอนนี้เนี่ยผมยังสามารถทำตลาดออฟไลน์ได้เต็มที่ไหมครับ บริษัทมีงบหรือว่ามีอะไรมาส่งเสริมไหมครับ
เราโดดเด่นมากนะครับเรื่องของการจัดกิจกรรมพื้นฐานออฟไลน์เนี่ยคำว่าโดดเด่นคือเรามีความพร้อมแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับการจัดประชุมอย่างที่ในสาขาก็ดีหรือในพื้นที่ที่ไม่มีสาขาก็ดีเนี่ยเรามีกิจกรรมตารางล่วงหน้าเนี่ยสองถึงสามเดือนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งด้วยนะครับภาคเหนือ เข้ามาที่ Happy อยากรู้ว่าภาคเหนือฉันมีทีมนะครับภาคเหนือหกสิบวันเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างมีงานพื้นฐานวันไหนกับใครทีมงานไหนใครเป็นเจ้าภาพ เรามี staff ในพื้นที่มี อาร์ เอ็ม นะครับ Regional Manager นะครับคอยให้คำแนะนำ สองคือทุกพื้นที่ของเรานะครับทุกภูมิภาคของเราเนี่ยทุก สองถึงสาม เดือนนะครับก็จะมีงานภูมิภาคอยู่ซึ่งบริษัทจะเป็นเจ้าภาพคำว่าเป็นเจ้าภาพคือตั้งแต่สถานที่นะครับถ้ามีสาขาสาขาใหญ่จัดที่สาขาถ้าไม่มีต้องเป็นโรงแรมโรงแรมบริษัทรับผิดชอบภาระทุกอย่างครับตั้งแต่ค่าสถานที่เอ่ยค่าเบรกค่าจัดงานอีเวนต์ต่างๆพิธีกร organizer ต่างๆเรามีให้หมดคือไม่ใช่แค่จัดแต่จัดแบบถึงด้วยนะครับแล้วก็ผู้นำที่มีองค์กรมีทีมงานเข้ามานะครับต้องการให้ Happy นะครับช่วยจัดการระบบเคลื่อนคนให้เราดูแลตั้งแต่การจัดหาบัสให้ตู้ไหมบัสไหมหรือถ้าไม่ตู้ไม่บัสรถส่วนตัวผู้นำ บริษัทมีน้ำเลี้ยงมีอะไรให้กับผู้นำได้เดินงานในช่วงแรกบ้างนะครับมาคุยกับ อาร์ เอ็ม มาคุยกับผู้จัดการภาคของเรามาคุยกับกรรมการบริหารของเราที่รับผิดชอบภูมิภาคนั้นๆอยู่ได้เลยนะครับเราเก่งเรื่องของการดูแลการทำงานผู้นำมากๆ